การกินข้าวโพดดีต่อสุขภาพอย่างไร วันนี้เรามาดูเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ข้าวโพดเป็นธัญพืชรสหวาน ขวัญใจทุกเพศทุกวัยครับ โดยรสชาติที่หอมหวาน เนื้อสัมผัสที่แน่น เคี้ยวอร่อย แถมกินแล้วยังอยู่ท้อง แต่ถ้าใครไม่ชอบกินข้าวโพดแบบฝักแบบนี้ อย่างน้อยก็คงชอบกินป๊อปคอร์นตามโรงหนัง หรือข้าวโพดอบเนยตามตลาดนัด แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่ามีคนจำนวนน้อยมากครับ ที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วการรับประทานข้าวโพดมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก ซึ่งมีการศึกษาพบว่าข้าวโพดช่วยลดความเสี่ยงและป้องกันโรคได้มากมาย และอีกเรื่องที่มีคนสงสัยกันมากว่าข้าวโพดแท้จริงแล้วเป็นผักหรือเป็นผลไม้กันแน่ แต่ก่อนอื่นเราไปดูประโยชน์ของการรับประทานข้าวโพดกันครับ ข้อที่ 1 มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในเรื่องของการป้องกันและรักษาการเกิดโรคมะเร็งได้ ประโยชน์ข้อที่ 2 ช่วยในการชะลอปัญหาจอประสาทตาเสื่อม ข้อที่ 3 ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคต้อกระจก ข้อที่ 4 ช่วยในการบำรุงสมองครับ เพิ่มความจำ ชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ข้อที่ 5 ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น เพราะว่าข้าวโพดนั้นมีไฟเบอร์สูง ข้อที่ 6 ไฟเบอร์ในข้าวโพดมีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิต และคอเลสเตอรอลในร่างกาย ข้อที่ 7 ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ข้อที่ 8 ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ข้อที่ 9 ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ข้อที่ 10 ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ ข้อที่ 11 มีไฟเบอร์สูง ช่วยทำให้อิ่มท้องได้นานขึ้น ข้อที่ 12 หากรับประทานข้าวโพดในปริมาณที่เหมาะสม สามารถช่วยในการควบคุมน้ำหนักในผู้ที่กำลังลดความอ้วนได้ ข้อที่ 13 ช่วยลดความอยากอาหารของร่างกาย ข้อที่ 14 ข้าวโพดหวานอุดมไปด้วยวิตามินซี มีส่วนช่วยในการฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงและบรรเทาโรคหวัด ข้อที่ 15 ช่วยในการบำรุงระบบการทำงานของถุงน้ำดี ข้อที่ 16 การรับประทานข้าวโพดหวานจะช่วยในการเพิ่มปริมาณวิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย และข้าวโพดก็ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกหลายข้อครับ แต่อย่างไรก็ตาม การรับประทานข้าวโพดก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นข้าวโพดมีแป้งอยู่จำนวนมาก การรับประทานข้าวโพดมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ร่างกายได้รับแป้งและน้ำตาลในปริมาณที่สูง ก่อนนำข้าวโพดไปประกอบอาหารก็ควรล้างทำความสะอาดให้ดีซะก่อนครับ เพราะอาจจะพบว่าข้าวโพดมีสารพิษตกค้าง มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยครับว่าข้าวโพดนั้นจริงๆแล้วเป็นผลไม้หรือว่าเป็นผักกันแน่ คำตอบก็คือไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ ข้าวโพดเป็นพืชที่นำเอาเมล็ดมาบริโภค เช่นเดียวกับข้าวและถั่ว จึงถือว่าข้าวโพดเป็นธัญพืช และสำหรับเพื่อนๆชอบรับประทานข้าวโพดบ้างหรือไม่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ